สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PSG Channel วันนี้เราอยู่ในเกม GTA V หรือ GTA 5 อันนี้เรามาเล่นเป็นพนักงานส่งของ FLASH Express เราก็จะไปส่งของกันนะครับ ติดไฟแดงอยู่ครับขณะนี้ ต้องเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเขา น่าจะผ่านตลอดนะ บ้านเรายังเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ไปครับ ไปส่งของต่อ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ไฟแดงอีกแล้ว มีอะไรกัน โอ้โห เจ๊กับไอ้หนุ่ม วิ่งวิ่งวิ่งเกือบโดนรถชนตาย อ้าว ความเสร็จแล้วก็จะข้ามกลับไปใหม่เนาะ ตลกนะ โอ้แฟลชเราเร่งรีบมากเลย ขณะนี้ก็รอ ไฟแดง รถไฟ ติดงาน น่าจะติดงานกับรถไฟนี่แหละ ไปฝั่งนู้นแล้ว ไฟเขียวแล้วครับ ไปครับ ไปแล้ว อ๋อ กายครับ ถอยกลับ ถอยกลับ เหลื่น มันเหลื่นไป นิดหน่อย FLASH Express ส่งเร็ว ทำทันที ส่งทั่วไทย ส่งใกล้ ส่งไกล เราก็ไปครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ถ้า FLASH Express จะเป็นสปอนเซอร์ก็เข้ามาได้ครับ จะได้หนุนๆให้ ของมันถึงแล้วครับ เป็นรับของด้วยครับ ขอบคุณครับ เราก็ไปส่งของที่ต่อไป ขึ้นรถขึ้นรถเร็วๆเร็วๆ ดูสถานที่ต่อไปกันครับ ไหนนี่สถานที่ที่สองที่จะไปส่งวันนี้ ไม่ไกลครับ ใกล้ๆ ไปครับรถเรา FLASH Express 0.32 ไมล์ ไมล์เลยเหรอ 0.32 MI น่าจะไมล์นะ ใครรู้ก็ช่วยตอบนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ Roleplay Real Life เล่นเป็น Real Life โอ้โหจี้ อ้าวงานเข้าแล้วครับ ลุงลงมาทำไมไอ้นมแกทำอะไร โดนตืบงานตืบ ผมจะไปส่งของครับผมไม่สู้ครับผมไม่สู้ครับ เอ้ยนี่ยังไงล่ะนี่ นี่ยังไงล่ะไอ้แก่นี่ นี่โอ้ที่พักครับ นี่นี่ยังไงล่ะ โอ้เอ้ย เอ้ยนั่นไงโดดชนเฮ้ยเฮ้ยมีปืนนะ ตายตายตาย ตายถอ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 ย เฮ้ยมีปืนเลยตำรวจมาเว้ยส่งของดีกว่า ไปไปอันตราย มาส่งของเราไม่สู้กับใครครับ จอดครับโทรหาลูกค้าแล้ว เป็นรับของเถอะครับ ขอบคุณครับ ไปเราไปส่งที่อื่นต่อวันนี้ ส่งไป2ที่แล้ว อ้าวสติกเกอร์หายไปไหน ตาย สติกเกอร์ FLASH หายแล้ว สงสัยโฆษณาไม่เข้าสปอนเซอร์ไม่เข้าหายเลยสติกเกอร์ เราไปส่งที่ที่3นะครับ ตรงไหนตรงไหนเนี่ยนะหาก่อนหาก่อน หาก่อนตรงไหนวะจะไป1หรือ2ไปไกลก่อนนะวะหรือไปไกล ไปไกลก่อน ไปไกลก่อนเหรอ ไม่เอาเปลี่ยน เอาเหรอไม่ใกล้เหรอ ใกล้กว่าตามท่อน้ำประปาแตก ไปงานนี้ ไปดีกว่าไปไป ไปไปเราไปส่งของกัน ไปไปเลยไฟเขียวเลี้ยวซ้ายไฟแดงเหรอโอ้โหผ่าเลย แฟดคันนี้ผ่าไฟแดง ไฟเขียวเลี้ยวซ้ายไปต่อไป รีบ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 จะค่ำมืดแล้ว แซงเลยโอ้โห แซงไปเลยเราอันนี้ รีบรีบครับรีบ แฟดหรือฟาดเนาะ แซงทุกโค้ง ไปไปไป บรรยากาศ พนักงานเลิกงานครับ 4-5 โมงเย็น เดินพุ่มผ่านตามถนนรถก็เยอะ รถไฟมาแล้วทางนั้นฝ่าไป แล้วมาโอ้โหนิดเดียวหุ้ย ชนคนไหมเมื่อกี้ แวบแวบ ไม่เหลือครับเห็นไหม ชนไหมไม่มี ส่งของดีกว่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย คนผ่านครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา รีบๆนะครับ ผมมาส่งของครับ เฮ้ยวัยรุ่นมาทำไมวะ โอ้โหถือปืนมาด้วย ไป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  เราไม่อยากมีเรื่องเรามาส่งของ ลงจากรถนะ ไปหาลูกค้าสิ ฮัลโหลครับแฟดเอ็กเพรสมีของมาส่งครับ
De veras?
คุณรับของดูครับ
Simón. You ain't fucking worth my time, you piece of shit.
มีฟักด้วย ไปที่ที่สี่ครับ ที่ที่สี่ ที่สี่ครับวันนี้ วันนี้เราได้มา5ออเดอร์นะครับ ที่สี่ไปนะครับ ไฟแดงเบรกเบรก เราไฟเขียวเราไฟเขียว รีโว เราเอารีโวมาทำเป็นรถขนของครับ สีเหลืองเข้ากับไฟเขียวแล้วไป ไป ส่งของกันส่งของ หาตังค์ซื้อบ้าน เราจะไปซื้อบ้าน ย่านนอกเมืองนะ บรรยากาศรถไม่ค่อยติด แล้วก็หาตังค์นะ เป็นพนักงานส่งของเฮ้ย จะเข้าได้ไหมเนี่ย เปิดประตูนะครับผมมาส่งของครับ นี่ชนไปหนึ่งที เปิดนะครับมาส่งของครับ หมดเวลาเข้าแล้วเหรอ ไปโทรเรียกเอามาเอาของด้านนอก รอก่อนรอก่อน เนี่ย เป็ดเล็กๆครับเซ็นรับของด้วยครับ กลับครับกลับครับ ที่ที่สุดท้ายไป ส่งที่ที่5แล้วก็กลับบ้าน ที่ที่5น่าจะเป็นร้านตัดผมนะ มันเป็นมาร์คตรงนั้นนะ นี่ต้องมาร์คตรงนี้ ไปครับไปเลยครับ รถแรงครับ โอ้เกือบชนรถแป๊บซี่ ไป ไปเบิ่งเลยนะ เบรกครับไฟเขียวอีกแล้วกี่โมงแล้ว ทุ่ม44แล้วเหรอ
ทุ่ม44เว้ย
หัว
ว่า
ไปไป อ๋อมีทั้งเป๊ปซี่มีทั้งโค้ก ไฟเขียวเลยไฟเขียวไหมไม่มีไฟเขียวไฟแดง รับใจโอ้โหเลดบู มีครบหมด ไปครับคุณของนี่ ไฟเขียวไฟเขียว ดูเบรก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  เกือบครับเกือบ ทางรถไฟแล้ว มองซ้ายมองขวามีรถไฟมาไหม หรือจะผ่าไม่ผ่า ตามกฎจราจรเลยครับเราไม่ผ่าฮะ เราไฟเขียวต้องไปแล้วครับน้องๆนะ ไฟแดงกันแล้วผ่าครับตัวนี้โอ้โหรีบรีบ เก่งครับจอดครับจอด ดูครับแฟลชเอ็กเพรสครับ มีของมาส่งครับ ร้านตัดผมนะครับครับ โอ้คำเปิดฮะ แบบมันมือมันฮ้อนผมเปิด มันมือมันฮ้อนผมเปิด ครับ
Welcome.
ติดรับของด้วยครับ ช่วงนี้โควิดนะครับพนักงาน คนมาตัดผมน้อยมากเลย กลับดีกว่า ส่งครบแล้ววันนี้ กลับบ้านครับกลับบ้าน บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน นี่บ้านอยู่นี่ใกล้ๆเลย 0.25 ไมล์ ไฟแดงอีกแล้ว ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไอ้หนุ่มเนี่ยเอาปืนมาทำไม มันจะมาปล้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยยิงละเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยผมไม่สู้ครับผมไม่สู้ โอ้ยิงยิงยิง โอ้ผมไม่สู้ครับนี่ นี่ไงเป็นไงล่ะนี่ นี่ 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 นี่ไงนี่ นี่กระทืบกระทืบกระทืบทืบไปหนึ่งทีสองทีสาม จบไหม สี่ไม่จบ แถมมีแถม นี่เป็นไงครับผมไม่สู้ นี่ไง เบิร์นยางใส่แม่งเลย ให้ตำรวจมาตำรวจมา มีแต่เสียง มีแต่เสียงหาไม่เจอ รถล่องหน
เร็วๆเร็ว
ไฟแดงอีกแล้ว นี่นะครับใน
ไม่ล้าง
อยู่ด้านใน ไฟแดงเยอะแยะ
ไม่ยิน ไม่ล้าง
เรามาดูด้านในรถของเรานะครับสวยไหม รีโว รีโวพวงมาลัยซ้าย
Qué desastre.
บิฟฟี่กี่ตัวนะ
San Andreas is a freaking death trap.
อีโก้ของอะไรเหรอ มีอีโก้คาร์ด้วยเหรอ ยังกับรถตำรวจรถเก๋ง รถใครมาด้านข้าง วัดไหมพี่วัดไหม
Tequila.
I was thinking the same thing.
สักเสาไหมสักเสาไหม ออกตัวไฟแดงไงสักเสาไหม ไหนไหนไหน หาหน่อย พี่สักเสาไหมพี่โอ้ยเอาปืนมา Nope. ไปละ บายบายอุ้ยกลับไป ไปครับไป ทำไมไม่มีวันตอบอะครับ ล็อกด้านข้างตรงนั้น เนี่ย 479 ฟุตก็ถึงบ้านแล้วครับ ค่ำแล้ว โอ้ยเบาเบาเบาพี่เบาพี่ จะถึงบ้านเราแล้ว อีถึงบ้านแล้ว
Hey, boo. I knew you couldn't stay away.
เอารถไปเก็บครับ ถอยถอย ถอยถอยหลีกนะหลีกนะ
You looking fine, boy.
ชนนะโดน ชนชนนะ
Get over here and let me see you.
ชนไม่รู้เรื่องนะ ถอยครับถอย ถอยเข้าบ้าน อันนี้ก็เสร็จภารกิจการไปส่งของแล้วนะครับ